สวัสดีครับผมพบกับผมโปรตุเกสงานสวนคือเก่าครับมือนี้กับอากาศบรรยากาศเศร้าๆพี่น้องพาพี่น้องเข้ามาหาเห็ด ผู้ใดมักมาหาเห็ดพามาหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มือนี้กับหมานคือเก่านะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้หาอยู่พี่น้อง <laughs> กำลังมัวโม่มัวฝอย <laughs> ครับผม กับพามาหาเห็ดที่เก่าครับอืมเดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องไปกันเลย ไปหาเห็ดกันครับพี่น้อง พอแล้ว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 พี่น้องพอแล้ว นี่พี่น้องดอกแรกของมือนี้ครับพี่น้อง นี่ดอกแรกแต้มแรกเลยครับเห็ดนาแดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทรงแล้วออกเมื่อคืนนี่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดที่มัน หลังจากฝนมันตกได้สามสี่มือเลยพี่น้องถึงบักเห็บถึง ฝนนะพี่น้องตกลงมาครับโอ้ยครับผม ก็เลยว่า หลังจากมื้อนี้มันแดดแล้วพี่น้องพาพี่น้องเข้ามาหาเห็ดครับ นี่เอ้ย อึบ อึดอ่ะ เอ๊ะ มันออกซ้อนกันพี่น้อง <laughs> เห็ดแฝดเห็ดแฝด นี่ครับพี่น้องเบิ้งดอกติดกันเลย เบิ้งข้างบน ดอกติดกันแต่ว่ามี มีหากสองอันพี่น้องเออเห็ดแฝดแปลกดีนะพี่น้องเนาะ นี่ครับแปลกๆนะพี่น้อง จัดไปแต้มแรกแต้มที่สองติดกันไปเลย <laughs> แต้มต่อมาก็มาแล้วพี่น้องมาแล้วมัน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  <laughs> นี่พี่น้องออกเป็นแปดเลยพี่น้อง เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้พี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้า อึด อึดอึด อึด อุ้ย เป็นไดเป็นไดแต้มงามๆเลยพี่น้องจัดไป พออีกแล้ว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 อุ้ยหมันคือเก่าพี่น้องหมันคือเก่า <laughs> ดอกงามๆพี่น้อง นี่เป็นเห็ดหนามุมเด้อพี่น้องเห็ดหนามุมเห็ดหนามุม นี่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 เห็ดหนามุมพี่น้อง มันสิออกไอ้ลักษณะมันสิเป็นไอ้ที่พี่น้อง เขาเอื้อนเอียงอะ สีเทาๆพี่น้องนี่สีเทาๆเทาแน่ขาวแน่ ไอ้ออกแหล่ๆแน่พี่น้อง <laughs> เห็ดหนามุม <laughs> ออกเป็นแปดเลยพี่น้องดอกนี่ จัดไปเอ้ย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 อึบอึบอึบอ่า นี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับผม งามๆหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วเห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงนี่เห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง <laughs> ดอกงามๆพี่น้องอุ้ยออกงามๆเลยพี่น้องนี่ เบิ่งรถพี่น้องนี่ มันทะลุดินขึ้นมาพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เห็ด อันเว้าเลี้ยงอัน สองสามมือขึ้นหลังไงพี่น้องฝรั่งมันมาเห็ดหาเห็ดมันปูพี่น้อง ฝรั่งเขามาเห็ดมันปู เก็บไปเป็นเครื่องถุงพี่น้องถุงใหญ่ๆพี่น้อง ป้าดผมว่า กินคือกันพี่น้องมันฝรั่งก็ได้ เห็ดมันปูพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นเห็ดหนามุมหนาเมานะพี่น้องเนาะจัดไปแต้มงามๆครับ เว้าเรื่องเห็ดมันปูกับดอกเหลืองๆนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเห็ดไอ เห็ดตะไคร้พี่น้องครับผม บางกี้นี่เว้าเรื่องเห็ดมันปูอันเรื่องเรื่องฝรั่งนะพี่น้องที่มาหาเห็ดนะครับเห็ดมันปูมันดอกเหลืองๆนะพี่น้อง อันเก็บไปย่างหลายเลยพี่น้องมันว่าแซ่บแซ่บแซ่บนะ <laughs> บงหลายบงหลายภาษาบ้านเขาเนาะ <laughs> บงหลายบงหลาย ภาษาบ้านเขาก็แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ นี่นี่ครับนี่เป็นเห็ดไอ อัน นั่นนะครับเห็ดไอ เห็ดตะไคร้พี่น้องครับผม เก็บไปนะครับพี่น้อง เว้าสู่กันฟังนะพี่น้องเนาะพ่ออีหยังพบอีหยังเห็นอีหยังก็เว้าสู่กันฟังนะพี่น้องเนาะครับผม นี่เป็นป่าเห็ดที่เฮามาหามื้อนี้นะครับพี่น้อง ครับผม ไปกันต่อเลยพี่น้อง นี่นี่นี่พออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วนี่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  ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกงามๆเลยพี่น้องนี่ เห็ดตะไคร้พี่น้องเบื้องหลังมัน นี่นี่นี่ หลังมันสีออก สีเขียวเขียวซ้ำๆบางทีได้พี่น้องเลยนี่ นี่ก็ห้อยหมดห้อยแมงกิน นี่ก็มันเกิดหม่นดินออกมาพี่น้อง นี่ครับแต้มงามๆเลยพี่น้อง เอ้ยอึบเอ้ยเอ้ยดังคึกเลยพี่น้อง กึบอึบอึบอ่า เป็นไงพี่น้องเป็นไงคุณดอกงามๆเลยพี่น้องเออ จัดไปแต้มงามๆพี่น้อง เบิ่งนี่มีหมูเพิ่นตามมาสมทบพี่น้อง มาหาเห็ด <laughs> ว่าเป็นลักมาผู้เดียวบ่แม่นเด้อมื้อนี้ เขาเจ้ามาพออีกแล้วมาตามมาสมทบพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าประจำ นัดกันมาคือเก่าครับผม มื้อนี้มามาก่อนเพิ่นน่ะเพิ่นมาทีหลังมาสมทบครับ ไปกันต่อ ติดติดกันกับมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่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 เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วอุ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง สองสามมือบ่มีคนมาเก็บพี่น้องมื้อนี้ก็ออกอย่างหลายเลยพี่น้อง <laughs> สุดๆเลยพี่น้องมื้อนี้เอาจัดไป เอ้ยดังควักๆเลยพี่น้องเอ้ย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 อึบอึบเนี่ยโอ้ มีหอดอันแมงกิ้งกือพี่น้อง เบิ่งข้างล่างมันมีก็กิ้งกือ มีบ่มีบ่ โอ้เบิ่งเบิ่งหนอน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  เบิ่งหนอน ยื้อยื้ออยู่พี่น้อง กินได้ดินี่กินได้นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเออจัดไปจัดไปแต้มงามๆป้าเห็ดตะไคร้ดอกนี่พี่น้อง อู้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอู้ย ตางานการตานตาตารางตามตาม <laughs> เสียเสียนไปเลย <laughs> ตาลารามปามปาม <laughs> โอ้ยเนาะ ดอกใหญ่ดอกโพดดอกโพพี่น้องโอ้สัมปามือ โอ้สุดๆเลยพี่น้องดอกนี่ จัดไปเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยนำพี่น้องโอ้ย เต็มจอเลยพี่น้อง <laughs> แต้มงามๆครับจัดไป โอ้ยพออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ดอกนี้ โอ้ย โอ้ยตั้งงานตานบ่ต้องอันบ่ต้องอันอันนี้เลยพี่น้องบ่ต้องหายากเลยมันตั้งเธอเลยเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ย จัดเอ้ย เอ้ยเออโอ้ย ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องจัดไปแต้มงามๆพออีกแล้วพออีกแล้วเห็ดโอ้ยพี่น้องดอกงามๆเห็ดตะไคร้ไหมพี่น้อง โอ้ยนี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอามันงามดอกงามๆพี่น้อง สองสามมือขึ้นหลังไปมันหันฝนมันตกนะพี่น้องนะโอ้ย มันก็เล่นมีเวลาไงนะพี่น้องอึด อึก อึก อึกว่าแล้วว่ะ เนี่ยอู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้ เมียน กิ่งกือกิ่งกือ อื้อ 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 บ่กินพี่น้องกิ่งกือเขาบ่กิน <laughs> กินแต่เห็ดครับผมแต่งามๆจัดไป ป้าพี่น้องมันเห็ดอีหยังนี่พี่น้องเห็ดละโงกบ่นี่เห็ดอีหยัง โอ้ มวนดินเบิ่งแตกออกมาพี่น้องแตกออกมา มาหย่าเลยพี่น้องป้าด เห็ดอีหยังพี่น้องคือบ่เคยเห็นเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งัดไงพี่น้องเขาเบิ่งกัน กินได้บ่เห็ดอันนี้เออ เอ้ยเห็ดอีหยังแปลกๆพี่น้อง เห็ดเหลียงๆบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดละงากบ่ มันเบิ่งนี่ โอ้ยดอกงามเลยพี่น้อง เหลียงอุ้ยหุ้ยพี่น้อง เห็นไหม โอ้ บ่กล้าเอาดอกพี่น้อง ให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อมันงามพี่น้องสีงามงามพัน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  พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วโอ้โหมีเจ้าของเลยพี่น้องนี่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 เจ้าของ <laughs> เจ้าของมา เฝ้าเลยพี่น้อง <laughs> เอาขอแน่เด้อ ขอแน่ขอแน่ <laughs> เอาเอา เอา จึ๊ก มีบ่ข้างล่างมีบ่เอ้ยเออปลอดภัยพี่น้องบ่มีข้างล่าง โอ้หาลังดอกนี่มีเฝ้าเต็มเลยพี่น้อง งามๆแต่งามๆครับผมจัดไป โอ้ยดอกดีไหมพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่แล้วบ่เอา <laughs> เบิ่งหอยเราไงออกมา โอ้ บ่เอากะบ่เอาบ่เป็นหยังผมสิเอาครับผมดอกใหญ่เบิ่งสำฝ่ามือเนาะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เจ้าของพร้อมเด้อุ้ย อุ้ยขอซะขอซะ โอ้ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ดอกใหญ่ดอกเป๋พี่น้องเออ โอ้มันออกออกสีเน่าๆเด้อพี่น้องนี่ มันเริ่มเน่าแล้วพี่น้อง ออกหลายมือเลยเนาะโอ้ เอาบ่เหรอ ไงแท้ อาด ฝ่ามือเนาะพี่น้อง เอาเอาพี่น้องเอา เอาเครื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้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 เกียบเป็นเหยียบพี่น้อง ตาเลียวไปไกลบ่ ดอกนี่เกิดอยู่หัวโปรตีนกี่เหยียบมันเหยียบพี่น้องโอ้ย ตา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 เนาะตา ดอกงามๆเลยพี่น้อง อึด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 ดังแก๊ก แก๊กแก๊กอึดนั่นน่ะว่าแล้วดอกงามๆพี่น้องเอาจัดไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันแมงโอ้ยแล่นบึนๆอยู่พี่น้อง แม่นตุ้มดากแหลมๆไหมพี่น้องโอ้ยระวังเลยพี่น้องเด้อตอดนี่อย่าเอาบาปจัดไปแต่งามๆโอ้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 ยโอ้ยเจออีกแล้วโอ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเอาเจออีกแล้วเป็นไดพี่น้องดอกงามๆบ่พี่น้องนี่เห็ดตะไคร้ของแท้บ่เห็ดตะไคร้ของแท้บ่ มีหอดเจ้าของมันดิพี่น้อง <laughs> เจ้าของมัน แมงกิ่งกือเอ้ยนี่แน่ นี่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 ดอกสีเขียวๆบางทีพี่น้องเห็นบ่หลังเขียว เบิ่งลักษณะมันนะพี่น้อง ดอกงามๆพี่น้อง ห้างเทียยางต่ำบ่ได้จังสิเห็น <laughs> เก็บมันเหยียบหลังเทีย เอาเอ้ยอึบ อึบ อึบอ่าเนี่ยพี่น้องดอกงามๆเลยพี่น้อง เนี่ย งามเลยพี่น้อง ขาวโจ๊ะโพะเลยพี่น้อง โจ๊ะโพะโอเพะเลยพี่น้อง แต่ว่าอัน เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดอันเอียงก็ เฮ็ดอันมันปูพี่น้อง คือเห็นฝรั่งมันเก็บอยู่แต่ว่าผมมาหาคือบ่มีซั่นเด้พี่น้อง บ่เห็นเลยมื้อนี้เห็ดมันปูครับพี่น้อง นี่ แดดแดดมื้อนี้ แดดเป็นพิเศษพี่น้อง ไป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 หากันต่อพี่น้อง บ่ทันได้ได้หลายอยู่ ปาดพี่น้องเห็ดอีหยังนี่เขาออกเป็นโมงสิพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกสามดอก ดอกที่สี่อยู่นี่พี่น้องปาด กินได้บ่นี่พี่น้อง มันคือเป็นเมือกจังซี่พี่น้อง เอ้ยเป็นยางไงพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เป็นยางเหนียวตุยๆพี่น้องนี่ไหม เอ้ย คือจะกินบ่ได้ดอกพี่น้องผ่านก่อนเด้อผ่าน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 พอแล้วพี่น้องเห็ดมันปูพอแล้วที่เวลาฝรั่งเขาหานะพี่น้องนี่เนี่ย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  มันอยู่จังซี่ติ มันลีลี่อยู่ได้ออกลีลี่พี่น้องออกลีลี่ ฝรั่งเก็บได้เป็นถุงเครื่องถุงหมุนเนาะพี่น้องมื้อนั้นไปพ้อกันกับฝรั่งย่างตำกัน <laughs> โอ้ เฮาย่างหลีกมันเหมือนยังย่างมาใส่เฮาอยู่บัดนี้ นี่พี่น้องเห็นมันปูปาดเหี่ยงคือดอกใหญ่ดอกอ้วนนี่ <laughs> จัดไปงามๆนี่อีกดอกหนึ่งเห็ดมันปูอุ้ยคือดอกใหญ่ดอกอ้วนดิสิเด้ เห็ดมันปูบ้านนี่ไหม ก็ยังว่าเห็ดมันปูฝรั่งดิ <laughs> มันก็ใหญ่คือฝรั่งกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาจัดไปงามๆเห็นมาแต่ไกลพี่น้องมันเห็ดอีหยังพี่น้องเห็ดอีหยังคือดอกใหญ่แท้ <laughs> เห็ดอีหยังวะ อู้เบิ่งใกล้ๆกัน โอ้หาขวาเอ้ยมันเห็ดตายเบียเลยพี่น้อง เบิ่งแดงๆดีพี่น้องโอ้ย แต่ว่าดอกงามอีดีพี่น้องโอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามอีหลีวะ ผ่านก่อนนึกว่ากินได้พี่น้องผ่านผ่านผ่านเบิ่งเอาพี่น้องหลังจากฝนตกพี่น้อง น้ำหงน้ำท่วมเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยอย่าบอกบาปพี่น้อง ตกไปสองสามมือบางหันนี่ ท่วมเลยเป็นน้ำโจะเจเลยพี่น้องพุ่น โอ้ ไปไปไปมันบ่แม่นเอาเจาะไอแจได้พี่น้องบ่แม่นเล่นๆได้ผัว โอ้ น้ำท่วมพี่น้อง <laughs> อ้าวนี่ เต็มไปเบิดเลยพี่น้องน้ำ โอ้ ครับผม ที่ได้ขึ้นเนินไปถึงพุ่นแล้วครับพี่น้องไปไปไปกันต่อ เกียบมันเหยียบพี่น้องโอ้ยย่างไปย่างไปเกียบมันเหยียบเห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้อง เห็นไหมสองดอกเลยซ้อนกันพี่น้องดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกน้อยพี่น้องเอาดอกน้อยก่อน เอ๊บจ้า หนึ่งดอกผ่านไปพี่น้อง ดอกน้อยมัน เนี่ยดอกอะไรดอก ดอกใหญ่มันพี่น้อง อึบ อึบอึด มันเป็นทรายพี่น้อง เป็นทราย เนี่ยดอกงามๆพี่น้อง จัดไปดอกที่สอง งามๆหลังจากฝนตกผ่านไปสองสามคืนนะพี่น้อง ถึงบักเห็บถึงหยังเห็ดออกบัดนี้โอ้ยอย่าบอกบับ อึบอึด อึบดอกงามๆเลยพี่น้องอ่าเนี่ย งามเลยพี่น้องจัดไปจัดไป มาหาเห็ดหางเทียก็อาศัยฟุกน้ำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิหมานอย่างเดียวเด้ ถึงหมานบวกฟุกพี่น้อง <laughs> หางเทียไปเหี่ยวกับพ่อเฮ็ดจังซี่แหล้วไปขี่กับพ่อเฮ็ดจังซี่เนาะขอโทษด้วยพี่น้อง <laughs> บอกความจริงพี่น้อง <laughs> ครับผมไปกันต่อพี่น้อง กะยังว่าคนหมานพี่น้องหมาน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 บวกเฮงพี่น้องอุ้ย ออกจุ่มกันอยู่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่จุ่มกันอยู่พี่น้องนี่ดอกนี่อีกนี่เห็นบ่แตกมาใหญ่พี่น้องป๊าด ปวดออกพี่น้องว้า มันเป็นดอกน้อยๆนี่พี่น้องป๊าด นี่แหละพี่น้องเบาว่าในขาดคำอยู่พี่น้อง <laughs> หมานบวกเฮงพี่น้องโอ้ยใบค่อยๆแตกพวกเลยพี่น้องมันห้าวมันห้าว มันห้าวพี่น้อง ป๊าด งัดพี่น้องเขาเบิ่งก่อน อื้ออู้ดังควักเลยพี่น้องได้ยินบ่ ป๊าดโอ้โห อู้เห็ดแดงพี่น้องอุ้ยจะอ่อนจะอ่อนจะอ่อน อ่อนซ้อนดีพี่น้องดอกงามๆพี่น้อง มาเก็บมวนๆน้ำกันเด้อพี่น้องพูดอะ พูดอะอุ้ยเบิ่งเงาพี่เบิ่งเงาพี่น้อง ป่า ป่าเดี๋ยวพี่น้อง อื้ออื้อ อันนี้สดๆเลยพี่น้องโอ้ย จะอ่อนเด้อ อื้อดังคึก อืดพี่น้องปลาเบิ่งเหงานะ อ๊าด ดอกใหญ่ดอกเป๋อยู่พี่น้องเอ้ยหันซ้อนดิ กับผมจัดไปสองแต้มงามๆปาดพี่น้องเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่เป็นอีกดอกหนึ่งพี่น้องอุ้ยดอกใหญ่ดอกเป๋ดอกใหญ่ดอกยามอุ้ยพี่น้อง อ่อนซ้อนนี่ปาดฝ่ามือหนึ่งพอดีพี่น้อง ออกต่างงานตั้งตั้งตั้งต่างงาน <laughs> โอ้ ออกแบบบ่หลบบ่ลีเลยดอกนี่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่พี่น้อง อื้อ อื้อบัวควัก ควักอู้ อื้อ ปาดขาพี่น้องโอ้ย เห็ดอีหยังมาดอกใหญ่ดอกเปเนี่ย โอ้ย โอ้ย เมียน้ำงัดพี่น้อง เมียน้ำงัดดอกมัน บรรลุนสิได้บ่ได้เอาเสียมมาน้ำบ่เหรอเอามางัดพี่น้องมันดอกใหญ่ จัดไปดอกงามๆมาแล้วพี่น้องแต้มงามๆกำลังจะมาแล้วเห็ดอีหยังพี่น้องเห็ดหยัง พี่น้องว่าเห็ดหยังเอา เนี่ย สีคือกันกับใบไม้เลยพี่น้อง ปาดอันนี้ก็ดอกแรกของมือเลยดิพี่น้อง <laughs> โอ้ยหายากดีครับเห็ดเผิง ดอกแรกของมือพี่น้องเอาจัดไปดอกงามๆเออ เอ้ยเอ้ยอึ๊บ เอ้ยเอ้ย นี่พี่น้องเห็ดเผิงดอกงามๆพี่น้องจัดไปมือนี่ คือว่าแหละพี่น้องหาเห็ดต้องใจเย็นๆพี่น้อง เฮาเฝ้าเฮากับบ่เห็นเห็ดนะพี่น้องเนาะสีมันคือใบตองแห้งนี่พี่น้อง เห็ดอันเผิงนะครับแต่ว่าเห็ดอื่นกับสีมันก็แปลกๆออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอหาพอได้เบิ่งได้เก็บได้อันนี้อยู่พี่น้องพอได้ม่วนอยู่พี่น้องเนาะหลังฝนตกไหมครับผม จัดไปครับพี่น้องบ่ทันพออยู่พออีกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงนี่นี่ ดอกบ่งามปานใดดอกแต่ว่ามันออกใหม่ๆพี่น้องเนี่ย เบิ่ง มันอยากเกิดเนาะพี่น้องเนาะฝนตกมาครับผม เห็ดแดงครับแต้มงามๆพี่น้องเนี่ยเอา จัดไปให้เพื่อนเนี่ยเอ๊บนี่งามๆเลยพี่น้องจัดไป ปาดพี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเห็ดแดงดอกนี่โอ้ย ใหญ่กว่าทุกดอกที่ผ่านมาเลยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา ซ้ำกระดงเลยพี่น้องเอ้ย ปื๊ดโถ บ่เคยพอจักเทียนะพี่น้องเอ้ยมันเกิดเบิ่งจนว่าแตกพี่น้อง เอ้ย จนว่าแตกไหม ไงคักอีหลีพี่น้อง โอ้โห บ่เคยเห็นพี่น้องมึงขามันขามัน กว่า ปื๊ดงัดให้พี่น้องมึงเออ เออ อืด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  อืด อื้อเบิ่งพี่น้องโอ้ โอ้ออกหมดเลยเป็นหูเป็นหูโกกโกกเลยพี่น้อง ป๊าดตัวพุทธพี่น้อง โอ้ยโคตรพ่อคุณแม่เห็ดเลยพี่น้องเห็ดแดงดอกนี่แม่ ป๊าดจัดไปเลยงามๆเลยพี่น้องสุดๆเลย เอามื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาเลยพี่น้องมาสรุปเห็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อุ้ยจะอ่อนวะพี่น้อง เห็ด ตะไคร้นี่พี่น้องเห็ดตะไคร้ เห็ดแดงมีแต่บักใหญ่ๆซ้ำกระด้งนี่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าโพดเด้พี่น้องมันใหญ่อีหลี <laughs> เบิ่งแต่สองดอกนี่ก็แกงอิ่มเลยพี่น้องเห็ดซ้ำกระด้ง เห็ดแดงเห็ดตะไคร้เห็ดเพิงพี่น้องนี่ เห็ดเพิงครับผม อ่า แล้วก็เห็ดมันปูพี่น้องเบิ่งเห็ดมันปูฝรั่งพี่น้องโอ้ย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  เบิ่งเห็ดมันปูฝรั่ง ดอกใหญ่ดอกอ้วนดอกงามบ่ปานเห็ดนางลมเห็ดนางฟ้าบ้านเฮาพุ่นเด้ โอ้ยพี่น้องจะอ่อนจะอ่อนจะอ่อนครับผม มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วพี่น้องเอา ปิดท้ายรายการครับผมพี่น้องก่อนที่สิจากกันไปมื้อนี้ ครับขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆมันๆรวยๆกันสุขูทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ไหนๆกันซอยกันเบิ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆมันๆรวยๆครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดมันๆกัน ติดตามกันให้มันๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อรวยมือนี้มืออื่นถือเลขถือหวยกัน นะครับถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ